สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น้องต้นข้าวทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มนต์ เมืองสุพรรณก็จะมาบอกคิวงาน นะครับอีกสองวันด้วยกันก็คือวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นไงกันบ้างครับคิวงานสองงานที่แล้วนะครับ วันที่เก้ากับวันที่สิบนะครับ ครับโดยเฉพาะวันที่เก้านะ ที่วัดไผ่ลงวัวนะ ผมก็ได้นั่งดูไลฟ์อยู่นะครับ ช่อง ต้นข้าวสุปยาออฟฟิเชียลนะ ภาพเสียงคมชัดนะ ไม่ทราบว่า พี่น้องมีความรู้สึกเหมือนผมไหมครับคือ การร้องเพลงของน้องเนี่ยตั้งแต่เพลงแรกไปจนถึงเพลงที่ประมาณเพลงที่ห้าเนี่ยนะ น้องร้องได้ดีมาก ทั้งดนตรีทั้งเสียงร้องที่สมบูรณ์การตั้งใจ ของน้องที่ร้องเพลงออกมาเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าดีที่สุดนะครับเท่าที่เคยฟังน้องร้องมานะครับ ตั้งแต่เพลง เอ่อเปลวไฟที่ปลายเทียนเลยเนี่ย ผม เพลงจบนะผมอยู่หน้าจอนะผม ผมนั่งตบมือเลย นะครับเพราะว่าสุดยอดจริง นะครับ ไม่ทราบว่าหลายท่าน มีความรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าน้องร้องได้ดีมากนะครับ แต่ ก็มาตกใจนะครับตอนเพลง ไม่มีวันนะ เพิ่งร้องไปร้องไปแล้วเอ๊ะเสียงเสียงน้องแกว่ง เครือนะครับ แล้วก็หยุดร้องนะครับ ซึ่งดูดูกริยาน้องเนี่ย ผมรู้สึกว่าน้องน้องร้องไห้แต่ผมตอนนั้นผมไม่ทราบว่าร้องไห้เพราะอะไรนะ จนในที่สุดเนี่ย ครูนิวได้ออกมาพูดนะ ผมก็ประติดประต่อเรื่องราวอ๋อ ครับ มันเป็นการที่เก็บความรู้สึก กดดันนะครับกดดันในในอารมณ์นะก่อนที่จะ ทำการแสดงเนี่ย น้องมีความ รู้สึกที่ เศร้าเสียใจนะที่โดน ใครบางคนนะที่ไม่หวังดีเนี่ย คอมเมนต์ที่ไปในทางที่ลบนะ ทำให้น้อง มีความอึดอัดใจนะครับ ไม่สบายใจ นะครับ พอมาร้องเพลงไม่มีวันนะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ย มันไปกระทบใจนะครับกระทบใจที่ ลึกๆมีกดดันอยู่แล้วเนี่ย จึงกลั้นความรู้สึกไม่อยู่ก็คือพังทลายออกมา ครับถึงกับหลั่งน้ำตานะครับ แต่สุดท้ายก็ น้องก็สามารถควบคุมนะครับได้แล้วก็กลับมาร้องเพลงต่อจนจบนะครับ ก็ต้องขอชมน้องว่าสุดยอดจริงๆครับสามารถ ควบคุมอารมณ์ได้ในที่สุดนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับ พ่อแม่พี่น้องเราก็พร้อมที่จะ เป็นกำลังใจนะครับปลอบใจเป็นกำลังใจ ส่งเสริมน้องตลอดไป ทุกคนก็ต้องช่วยกันปกป้องน้องต่อไปนะครับ ทีนี้มาพองานวันที่สิบนี่ก็เป็นงานวันเด็กแห่งชาตินะช่วงเช้านี้น้องก็จะไป ที่กระทรวงศึกษาธิการนะ ไปรับ โล่ประกาศนียบัตรนะ เยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะ เป็นรางวัลที่เป็นเกียรติประวัติกับน้องและครอบครัวมากทีเดียวนะครับ ซึ่งก็รางวัลนี้ก็สม สมศักดิ์ศรีน้องมาก และช่วงบ่ายก็ ต้องวิ่งมาที่จังหวัดลพบุรี ที่วัดเขาลังพัฒนานะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับก็ เป็นงานวันเด็กเช่นเดียวกันนะครับ ก็ จบไปด้วยความราบรื่นครับมีปัญหาเรื่องเทคนิคนิดหน่อยครับ ครับทีนี้มาถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดมกราเนี่ย เป็นงานประจำปี วัดทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดทับหลวงนะอีกชื่อหนึ่งอาจจะเรียกว่าวัด แปดโรงก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของ ของงานนะครับที่จัดนะครับคือวันที่สิบเอ็ดมกราคมนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ น้องก็จะ ทำการแสดงนะครับ ที่ วัดทับหลวงนะครับ มาวันที่สิบสองเนี่ยน้องจะมีสองงานด้วยกันนะครับ วันที่สิบสองมกราคม เป็นงานอุปสมบทนะครับ อำเภอเลาขวัญจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ อันนี้ข้อมูลค่อนข้างน้อยนะไม่ทราบว่าเป็นอุปสมบทเดี่ยวหรืออุปสมบทหมู่หรืออย่างไรนะครับก็คงจะต้อง ติดตามหน้างานอีกทีนะครับว่าเป็นอุปสมบทลักษณะใดนะครับ พิเศษก็คือ ร้องกับสุปริยาแบนนะครับ สุปริยาแบนก็ ทำหน้าที่ backup ให้กับน้องนะครับ ก็คงจะได้อรรถรส ที่ดีกว่า backing track นะครับ อีกงานหนึ่งนะครับที่วัด หนองเพียรอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ เป็นบ้านเกิดของแอดเองนะครับ ผมเกิดที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลปลายนาครับ ก็เป็นบ้านเดียวกับ เสรีรุ่งสว่างนะครับ วัดนี้ก็จะมีหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวเป็นพุทธปฏิมานะครับผู้บารมีของวัดนะครับ ในวันนี้จะ ทำการแสดงร่วมกับวงกิ่งแก้วโคราชนะครับ ผมก็ ยังไม่เคย ชมนะวงกิ่งแก้วโคราชแต่เชื่อว่าต้องเป็นอีกวงหนึ่งนะที่ ได้รับความนิยมนะครับ ก็ ต้องติดตามกันนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ก็ไปชมหน้าเวทีนะครับใครอยู่ไกลก็ชมไลฟ์จากช่อง YouTube ต่างๆนะครับ นะครับวันนี้ก็ได้มาบอกคิวงานทั้งวันที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองอีกสองงานนะครับ ก็ พ่อพี่น้องก็ติดตามกันได้นะครับ ตามวันเวลา ดังกล่าวนะครับ ในวันใกล้ๆก็คงจะต้องมีมีคนอัปเดตนะครับ เวลาที่ทำการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มา ชมช่องมนต์ เมืองสุพรรณนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ